บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินซึ่งไม่มีความน่าเชื่อถือแล้ว แล้วก็ไม่ควรที่จะขายเครื่องบินได้อีก แล้วก็มันมีหลากหลายคดีความเหลือเกิน ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วทำให้ Boeing นั้นเป็นบริษัทผลิตเครื่องบิน ซึ่งไม่ใช่แค่หมดความน่าเชื่อถือ แต่ว่า ควรที่จะเข้าสู่สภาวะล้มละลาย ในที่นี้ก็คือว่าถ้าคุณผลิตเครื่องบินแล้วเสร็จแล้วนำไปใช้แล้วเกิดอุบัติเหตุเยอะแยะมากมาย จนคนนั้นฟ้องร้องดำเนินคดี จนมีการดำเนินคดีไปถึงขั้นที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยต้องการให้คุณแสดงความรับผิดชอบ เสร็จแล้วคุณยอมใช้วิธีการในการสารภาพผิด เพื่อเสียค่าปรับให้เป็นหลักไม่กี่ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐแทน เพื่อที่จะลดนะแล้วก็แลกกับการที่ไม่ถูกลงโทษจนถึงขั้นที่ผู้บริหารยอมติดคุกเนี่ย ก็แสดงว่ามันมีปัญหาจากภายใน คนที่ออกมาแฉที่เป็น whistleblower ก็เยอะนะครับ ที่จู่ๆหายตัวไปก็มีนะฮะ มันมีเรื่องซึ่งมันเป็นมหากาพย์ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเกิดขึ้นจริง แต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงในสหรัฐ เกี่ยวกับบริษัท ที่ผลิตเครื่องบินรายนี้ ซึ่งน่าเสียดายมากเพราะว่าเป็นบริษัทชั้นนำอันดับที่ 1 ถ้าย้อนกลับไปในยุคสมัยที่ผลิต Boeing 747 มีงานเขียนเยอะมากเกี่ยวกับ วิวัฒนาการของการบริหาร Boeing โดยที่ในยุคระยะหลังเนี่ยเป็นเพียงการบริหารโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงรายละเอียดของคุณภาพของเครื่องบิน จนในวันนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าอับอายมากก็คือว่าหน่วยงานซึ่งกำกับดูแลการบินในสหรัฐ หรือ Federal Aviation Authorities หรือ FAA เนี่ยเขาได้สั่งการให้มีการตรวจในสิ่งที่บางทีเราไม่อยากจะนึกว่ามันมีการที่จะต้องบังคับให้ตรวจแบบนี้นะครับ และนั่นก็คือเรื่องของการใช้หน้ากากนะฮะหน้ากากซึ่งเราไม่ต้องการที่จะใช้แหละเป็นหน้ากากออกซิเจน ว่าในกรณีฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะไม่ทำงานหรือไม่ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยนะฮะไอ้อุบัติเหตุ เวลามีการใช้เครื่องบินเนี่ยบางทีมันไม่ไปถึงจุด ซึ่งสามารถใช้หน้ากากได้อยู่ดี แต่ว่าสมมุติว่าในกรณีซึ่งต้องใช้หน้ากากเพื่อให้อยู่รอดเนี่ยมันก็ต้อง work ปรากฏว่าที่ Federal Aviation Authority หรือ FAA ในสหรัฐเขาสั่งการก็คือให้มีการตรวจสอบเครื่องบิน Boeing รุ่น 737 MAX ซึ่งเป็นรุ่นเจ้าปัญหานะฮะ มันมีข่าวลบเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับ 737 MAX นะฮะ มันแทบจะเป็นตรงกันข้ามกับ 747 Boeing เมื่อก่อนอะ ซึ่งอันนั้นมีแต่ข่าวดีมีแต่คนอยากได้มีโอกาสบิน ตอนนี้เวลาไปเที่ยวไหนแล้วถ้าเกิดเขาประกาศว่าวันนี้เราได้บินใน 737 MAX เนี่ยแทบจะผวากันนะฮะ ก็ 737 MAX เนี่ยแล้วก็ Next Generation 2 รุ่นเนี่ยได้รับการรายงานเข้ามาเป็นจำนวนมาก ว่าเครื่องผลิตออกซิเจนที่นั่งผู้โดยสารเนี่ยหลุดออกจากตำแหน่ง ซึ่งอาจจะทำให้ไม่สามารถปล่อยออกซิเจนให้ผู้โดยสารได้ในกรณีที่แรงดันอากาศนั้นลดลง ก็คือตัวหน้ากากมันยังอยู่ แต่ว่ามันปล่อยออกซิเจนออกมาไม่ได้ในระบบ เมื่อเหตุการณ์เข้าสู่สภาพฉุกเฉิน หลังจากที่ได้มีการออกหนังสือแจ้งไปยังสายการบินต่างๆให้ทำการตรวจสอบด้วยสายตาตั้งแต่ 17 มิถุนายน ปี 2567 ล่าสุด Boeing แถลงการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าได้แจ้งให้สายการบินลูกค้าทำการปรับเปลี่ยนสายรัดเครื่องผลิตออกซิเจนสำหรับเครื่องบินรุ่น 737 หลังมีการนำกาวชนิดใหม่มาใช้เมื่อเดือนสิงหาคมปี 2019 ก็คือ สิงหาคมก่อนโควิดเนี่ยนะฮะย้อนกลับไปประมาณ 4 ปีที่แล้วได้เนี่ยได้มีการออกแบบ plug-in นะฮะ plug-in คือเหมือนกับคุณจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมเพิ่มเพื่อซ่อมโปรแกรมเดิม ในที่นี้ก็คือได้มีการทำเรื่องขอให้สายการบินเนี่ยไปทำการเปลี่ยนสายรัดเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับซึ่งอันนั้นเป็นการขอความร่วมมือจากสายการบินให้ไปปรับในสิ่งที่มีปัญหานะฮะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะฮะว่าในวันนี้ทุกเรื่องซึ่ง Boeing ทำเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะแต่ว่ามันไม่ตลกไงถ้าเกิดคุณต้องบินจริงๆอะนะฮะ จู่ๆไอ้นู่นก็พังจู่ๆไอ้นี่ก็พังนะฮะ ประตูเปิดอะไรเงี้ยนะฮะ บางกรณีทำให้เครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยขยับออกไปจากตำแหน่งเดิมประมาณ 0.75 นิ้วหลังจากที่ได้มีการเอากาวชนิดใหม่มาใช้ในปี 2019 ที่ไอ้ที่ไม่น่าหัวเราะคือที่อ่านอยู่เนี่ยมันเรื่องจริงฮะมันเรื่องจริงเกี่ยวกับเครื่องบินที่เราไม่มีทางเลือกแล้วต้องขึ้นเพราะว่าเวลาสายการบินใหญ่เขาสั่งเครื่องบินเนี่ยเขาจะสั่งถ้าไม่ใช่จาก Airbus ก็สั่งจาก Boeing มันก็มีอยู่แค่2ค่ายรายใหญ่ Airbus ของยุโรป Boeing ของสหรัฐปรากฏว่าอันนี้คือรายละเอียดที่เกี่ยวกับเรื่องของการที่บอกว่าเปลี่ยนกลับไปใช้กาวชนิดเดิมสำหรับเครื่องบินที่ส่งมอบใหม่เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องผลิตออกซิเจนจะติดตั้งตรงกับตำแหน่งที่เหมาะสม Boeing ระบุแล้วก็เสริมด้วยว่าจากการตรวจสอบเครื่องบินที่ใช้งานอยู่ รวมถึงเครื่องบินที่ยังไม่ได้มีการส่งมอบไม่พบเครื่องผลิตออกซิเจนที่ทำงานล้มเหลวแต่อย่างใดอย่างไรก็ดี FAA เนี่ยด้วยความกังวลเขาเตือนด้วยคำสั่งว่าด้วยความสมควรเดินอากาศหรือ Airworthiness Directive ที่มีผลบังคับทันทีและจะต้องมีการตรวจสอบแก้ไขปัญหาให้แล้วเสร็จภายใน 120-150 วัน Boeing มีเวลานะฮะประมาณ 5 เดือนไม่เกินในการไปซ่อมแซมไอ้เรื่องหน้ากากออกซิเจนตรงนี้ก็คือคำว่าซ่อมแซมคือมันไม่ใช่ว่าเขาเอาเครื่องบิน recall กลับไปที่อู่แล้วก็เติมนู่นเติมนี่นะฮะคือมันมีการประสานไปที่สายการบินที่ซื้อเครื่องบินไปเนี่ยให้ซ่อมแซม โดยอุปกรณ์เสริมเนี่ยถ้าเกิดจะต้องมีการ จำหน่ายก็จะจำหน่ายออกจาก Boeing ไปสู่สายการบินนะฮะแล้วช่างก็เอาไปซ่อม ฟังแล้วรู้สึกดีไหมฮะเกี่ยวกับการบินนะฮะหวังว่ารู้สึกมั่นอกมั่นใจมากขึ้นนะฮะสำหรับกรณีของเครื่องบิน Boeing 737 MAX นอกจากนี้ FAA ยังห้ามไม่ให้สายการบินต่างๆติดตั้งชิ้นส่วนที่อาจจะมีข้อบกพร่องด้วยวงเล็บถ้าทำเองก็ระวังสายการบินต่างๆจะต้องทำการตรวจสอบด้วยสายตาเปลี่ยนเครื่องผลิตออกซิเจนหรือสายรัดใหม่และปรับตำแหน่งของเครื่องผลิตออกซิเจนหากพบว่ามีความจำเป็นโดยเฉลี่ยแล้วเครื่องบิน Boeing 737 จะมีเครื่องผลิตออกซิเจนอยู่ 61 ตัว แต่ละตัวมีสายรัด 2 เส้นนะฮะ อันนี้ Reuters เขารายงานแล้วก็ผมดึงมาจากที่ Manager เขาสรุปมาเป็นภาษาไทย ประเด็นทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันน่าเป็นห่วง มันน่าเป็นห่วงตรงที่ว่าไอ้ของพวกนี้มันเป็นเรื่องซึ่งปกติมันไม่เป็นประเด็นซึ่งนำมาสู่การเสพข้อมูลข่าวสารในวันปกติ แต่ว่า Boeing เนี่ยมันอยู่ในข่าว ซึ่งมันมีประเด็นลบอยู่ตลอดเวลา มันมีประเด็นลบอยู่บ่อยมากจนมีคนตั้งคำถามว่าทำไมเครื่องบินมันยังขายได้อยู่ แต่ผมเชื่อว่าคำตอบว่าทำไมเครื่องบินมันยังขายได้อยู่เนี่ย เอาง่ายๆก็คือว่ามันรายใหญ่มาก คล้ายๆกับว่ามัน too big to fail คือมันผลิตเครื่องบินเยอะ จนถ้าเกิดมันล้มละลายหรือล้มเหลวจริงๆเนี่ย คุณก็จะต้องหาบริษัทเอกชนรายใหม่ที่ผลิตเครื่องบินขึ้นมาแทน Boeing แล้วไปไปมาๆเนี่ยมันก็อาจจะหนีไม่พ้นการเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น Boeing เนี่ย มาใส่ภายใต้ชื่อซึ่งเป็น flagship name ใหม่อะไรเงี้ย เพื่อให้คนนั้นลืมว่าบริษัทนี้เป็นบริษัท Boeing เดิม ผมคิดว่ามันใกล้จุดนั้นแล้ว และผมคิดว่าในที่สุดอเมริกาก็คงจะ execute นโยบายเปลี่ยนชื่อ เพื่อแก้ปัญหา branding หรือชื่อเสียง มันน่าเสียดายนะฮะ เพราะเมื่อก่อนนะ Boeing มีชื่อเสียงที่ดี แต่ว่าเมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าแค่ branding มันจะ help คือวิศวกรรมศาสตร์ที่ดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็ควรจะมี และถ้าคุณไม่สามารถมีได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคุ้มชีวิตของประชาชนพลเมืองทั่วโลกที่จะไปนั่งเครื่องบินยี่ห้อนี้หรือค่ายนี้นะฮะ เอาละนะฮะจากเรื่องของ Boeing สั้นๆนะครับไม่อยากที่จะซ้ำเติมความรู้สึกของทุกคนซึ่งต้องใช้เครื่องบินของค่ายนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่มีทางเลือกกันแหละถึงเวลาถ้าต้องไปเที่ยวมันก็ต้องบินในเครื่องบินซึ่งเขาจัดสรรมา เราส่วนใหญ่ไม่มีโอกาสเลือกแม้กระทั่งสายการบิน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วราคาจะสูงก็ต้องหาสายการบินในเที่ยวบินซึ่งราคาต่ำสุดนะครับเพราะว่าตั๋วเครื่องบินมันแพงเหลือเกิน